เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก skill Asuka กันนะครับ เป็นตัว collab ตัวแรกของเซิร์ฟ global แล้วก็เป็นตัวที่ สาม ของเซิร์ฟจีน Asuka เนี่ย ตัวมันบอกเลยว่าไม่ซับซ้อน skill แบบสั้นมากทุกอย่างแบบเข้าใจง่ายเลย ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆ แล้วก็ตัว collab เนี่ยมันไม่มีเซิร์ฟ test อาจจะแบบ footage น้อยหน่อย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในห้องซ้อมที่แบบเข้าไปลองอาวุธอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มด้วยที่ skill นะครับ skill หลักก็คือ จะเป็นการปาหอกออกไป แล้วก็โดนศัตรูเป็น เอ โอ อี และหลังจากนั้นเราจะได้ buff ที่ชื่อว่าล้างแค้น แบบในภาพเลย ไอ้ buff เนี่ยเวลาเราโจมตีอ่ะมันจะเรียกหอกออกมาแทงศัตรูจากด้านบน ถ้าดูดีจะเห็นว่ามันจะมีหอกร่วงลงมา โดยเอฟเฟกต์เนี้ยเวลาเราสลับอาวุธเนี่ยจะไม่หาย ซึ่งถ้าเกิดเราใช้อาวุธกายภาพหรือว่าไฟโจมตีจะทำให้ความเสียหายของหอกเนี่ยแรงขึ้น และนอกจากนี้เราจะยังได้รับโล่ เอ ที อีก ซึ่งไอ้โล่เนี่ยมันทำให้เราได้รับ damage น้อยลงตามพลังงานที่เหลืออยู่ โดยพลังงานต่ำสุดจะเหลือที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในห้อง test เนี่ยผมไม่สามารถ test ให้ดูได้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลือยังไง อันว่าไอ้หลอดขีดสีรุ้งที่อยู่ตรงหลอดเลือดเราน่ะ มันจะลดลงมาแบบ ไปด้านซ้ายอ่ะเหลือน้อยมากๆ นั่นนะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะที่เรา มี buff เอ ที อยู่เนี่ย เราจะสร้างความเสียหาย ไฟเพิ่มขึ้น และก็ความเสียหายกายภาพเพิ่มขึ้น และอีกอย่างหนึ่งคือ skill ของ Asuka เนี่ย จะไม่สามารถได้รับการลด cooldown จากใดๆก็ตาม เช่นแบบพวกซากิรี cooldown อะไรเงี้ย จะไม่สามารถรี cooldown skill Asuka ได้ ต่อไปเราก็มาดู passive skill กันดีกว่า คือพวกเอ่อ resonance อะไรเงี้ยผมก็ขอข้ามไปเหมือนเดิมนะ อันนี้ passive จะมีอันเดียว เหมือนของเบวี่เลยก็คือ เมื่อเข้าการต่อสู้เนี่ย เราจะได้รับชาร์จ แล้วไอชาร์จเนี่ยหลังจากเราปล่อย discharge จะทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้น เหมือนของเบวี่เป๊ะๆเลย ส่วนเรื่องที่ว่า skill สองอันเนี่ยมันทับกันไหมผมไม่สามารถ test ให้ได้ เพราะว่าผมไม่มีเบวี่นะฮะ ส่วนใครที่มีแล้ว test ได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ว่ามันทับกันไหม เพราะว่าชื่อ skill เนี่ยผมอ่านแล้วมันเหมือนคนละชื่อกันเลย แต่ไอคอนมันเหมือนกันเลยนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันต่อ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้และอยากให้มีคลิปแบบนี้มาอีกก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือว่ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูดาวกันดีกว่าว่าควรปลดดาวไหมหรือไม่ควรปลด หนึ่งดาวเนี่ยมันจะเพิ่ม stack ของ buff ล้างแค้นหลังจากที่เรากด skill เนี่ย ตอนแรกเราจะสามารถมีได้แค่สิบแต่ถ้าเกิดเราปลดหนึ่งดาวจะมีได้ถึงห้า แต่ถ้าเกิดเราใช้อันนี้หมดเนี่ยมันจะทำ damage เสริมเพิ่มขึ้นก็คือเป็น damage แบบตอนจบอะหลังจากเราใช้ครบสิบห้า stack ก็จะมี damage เสริมออกมาโดย damage เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อาวุธกายภาพหรือว่าใช้อาวุธไฟณตอนนั้น และสามดาวเนี่ย ในขณะที่เรา อยู่ในสถานะมี buff เอ ที อยู่ monster ที่เราตีเนี่ยถ้าเกิดมันมีโล่เนี่ยเราจะไม่โดนลด damage ซึ่งปกติ ทุกคนจะโดนลดโดยการ ไม่โดนลด damage เนี่ยขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของสนามพลัง เอ ที ถ้าเกิดเรามีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตีแบบทะลุไปเลยไม่โดนลด damage เลยแต่ถ้าเกิดเราเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ลด damage ตีเข้าแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเป็นแท้งเราก็จะได้รับโล่ เอ ที เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยมาต่อกันด้วยที่ห้าดาวห้าดาวเนี่ยทุกๆที่เราใช้ buff ล้างแค้นออกไปหนึ่งอันเราจะได้โล่ เอ ที เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าเราสามารถเพิ่มโล่ เอ ที เนี่ยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยและถามว่าโล่ เอ ที เนี่ยมันลดได้จากอะไรก็คือเราโดนตีเนี่ยเวลาเราโดนตีมันจะลดความเสียหายที่เข้ามาและโล่ เอ ที เนี่ยก็จะลดลงด้วย แล้วก็มาต่อกันที่ดาวสุดท้ายดาวสุดท้ายนี่ง่ายๆเลยก็คือปกติตอนที่เราอยู่ในสถานะ buff เอ ที เนี่ยเราจะได้ความเสียหาย ไฟกายภาพเพิ่มขึ้น และหกดาวเนี่ยเราจะได้เพิ่มขึ้นอีกแค่นั้นเลย และสุดท้ายเนี่ยถามว่าเปิดกี่ดาวดีสำหรับผมในความคิดของผมนะครับคือผมมองว่า กดศูนย์ไม่ก็หนึ่งแค่นั้นเลยเพราะว่าสามดาวห้าดาวเนี่ย มันเกี่ยวกับการแท้งซะมากกว่าที่จะเพิ่ม damage แล้ว ศูนย์ดาวหนึ่งดาวเนี่ยผมว่า damage มันก็แรงพอแล้ว พวกตัว gen หลังๆเนี่ยกดแค่ศูนย์ไม่ก็หนึ่งเนี่ยเก่งแล้วไม่จำเป็นต้องกดมากกว่านั้นยกเว้นเราอวยก็ใส่ไปเลยเต็มที่ แล้วก็ปลุกพลังเนี่ยผมมองว่าใช้ตัวอื่นอาจจะดีกว่าของ Asuka ของ Asuka มันเหมือนถ้าจะใช้ก็คือใช้สำหรับการเล่นเป็น role tank ไปลงแบบ วี เอ หรือว่าลง raid ที่ต้อง เล่น mechanic หรือว่า raid ที่จำเป็นต้องมีแท้ง อาจจะดีกว่า แล้วก็อันนี้สุดท้ายละสุดท้ายจริงๆแล้วก็คือ matrix เนี่ยควรกดไหมผมบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่มีแบบ matrix ธาตุกายภาพไฟแบบที่เป็นของ gen ใหม่เนี่ยผมว่ากดเลยกดมาไว้สักศูนย์ดาวสี่ชิ้นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะกดสี่แนะนำว่าคุณต้องกด Asuka ด้วยนะถ้าเกิดแบบไม่กด Asuka แล้วไปกดสี่ชิ้นมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้และอยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ